อืมอะไรอะ พี่ครับ รีวิวตัว Eliminator ให้หน่อย ได้ครับ เดี๋ยวพี่จัดให้ พี่พี ลูกค้าอยากให้รีวิวตัวเนี้ย
เอา กำลังจะลองเลย ก็
ลองก่อน มา
รีวิวจริงเลยเหรอ
เออ มา
ก็สวัสดีทุกคนก่อนแล้วกันครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ มาแบบงงๆ <laughs> ก็โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มีโอกาสได้ อ่ามาทดลองนะครับ ในส่วนของตัว Eliminator นะครับ ตัว
อืม
สี่ร้อยซีซี ของเรานะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ขอรีวิวแบบเบื้องต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมก็ได้ลองขับขี่ไปแล้วแหละครับ ตั้งแต่งานก่อนงานหน้านี้นะครับ ก็ได้โอกาสลองขับขี่เบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้มารีวิวจริงๆสักทีนะครับ ก็ดีครับที่น้องต้องเดินมาหาพอดีนะครับ ก็ ขออนุญาตก่อนแล้วกันครับว่า ตอนนี้เรากำลังจะพามาดูของจริงนะครับว่า เรียบร้อย ก็หลังจากที่เราได้มีโอกาสได้ไปลองที่สนามพีระนะครับ ก็วันนี้ผมได้ขับขี่เบื้องต้นแล้วล่ะครับ ก็มันเป็นรถอะไรที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นรถที่หล่อนะครับ ขับขี่เป็น อ่าใครชอบสไตล์อเมริกันนะครับ ก็ต้องขับขี่ตัวนี้แน่นอนครับ ในส่วนของตัว Eliminator นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรีวิวสักเล็กน้อยครับ ว่าเจ้า Eliminator มันมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับก็มาตามแผนตามจุดไหมนะครับก็ตั้งแต่ข้างหน้ามาข้างหลังเลยนะครับ
อืม ได้
ก็
ได้
เอาข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวโช้คนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นโช้คในส่วนของ telescopic นะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ถามว่าพอใช้งานไหมมันพอใช้งานครับสำหรับสายชิลขับขี่หล่อๆ มันพร้อมกับกะพาคุณไปเจอทุกสถานการณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดำนะครับ หรือลงทางที่ขรุขระเล็กน้อย ผมบอกได้เลย พอแน่นอนครับ ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คนะนะครับ ขี่ขี่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวของดิสเบรกนะครับ ตัวดิสเบรกเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สามร้อยสิบ มิลนะครับ ตัว สามร้อยสิบ มิลเนี่ยก็ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะนะครับ แล้วก็ให้โช้คมานะฮะเออให้โช้คมารับกับตัวของ อ่ะตัวโช้คเองนะครับ กับตัวดิสเบรกเนี่ยก็ให้มาพอเหมาะพอเจาะกันนะครับพูดง่ายๆคือมัน match กันนะครับ แล้วก็ตัวของพวกคาลิเปอร์ต่างๆ ที่ให้มาก็บอกเลยพอใช้งานแน่นอนนะครับเนาะอ่ะทีนี้ยางหน้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ยางหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ และยางหลังล่ะ ให้ทายน้องต้อง น้องต้องพอรู้ไหมว่ายางหลังเท่าไหร่
น่าจะสักร้อยหกป่ะ
ไม่ถึงนะครับ ยางหลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบนะครับ
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ พูดง่ายคือยางหน้ายางหลังเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนยางหลังเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ นั่นเองนะครับส่วนโช้คหน้าก็คือแบบ
ครับ
telescopic
อ่า
ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
แจ่มแจ๋วแน่นอนนะครับ โอเคป่ะ ต่อครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ที่มีทำมาใหม่แล้วผมรู้สึกว่า happy มากๆในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์นะฮะก็ในดูครับ อันนี้แบบใหม่นะ ไม่เหมือนของตัว Vulcan นะครับ ตัว Vulcan เนี่ยก็จะเป็นแบบอนาล็อกกึ่งกึ่งอนาล็อกนิดนึง
อ๋อ คล้ายๆตัวมันคือตัว Versys เก่าปะ
อ่าอ่าประมาณนั้นใช่ใช่ใช่ครับ ทีเนี้ยเนื่องจากของหน้าจอเนี่ยมันติดเหมือนเขาบอกว่ามันเชื่อมแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วย
ใช่
ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเจ๋งอีกระดับหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากในเรื่องของกุญแจอะไรครับ
กุญแจ
กัดดอก
คล้าย
เอ้ยไม่ใช่ขัดดอกเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่านะเซาะร่องเออกุญแจแบบเซาะร่องนะฮะ
ๆอ่า คล้ายๆตัว เค แอล อาร์
อ่าใช่ครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยผมบอกเลยว่า มันดูดีดีนะ ดูแข็งแรงดีนะครับ มันมันไม่ใช่เหล็กแบบอ่าแบบปกติครับ มันรู้สึกว่ามันแข็งแรงดีดี
มันหนากว่า
มันหนากว่าตัวที่เป็นแบบกุญแจอ่าแบบกัดดอกเนาะนะครับ
อืม
อันนี้เป็นแบบเซาะร่องนะ แบบเซาะร่องนะฮะอ่ะโอเค
ได้เลย
ทีนี้ครับต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวถังน้ำมันนะครับ
อืม
ให้ทายอยู่ที่อะไหรให้น้องต้องทายก่อน
สิบสอง
ไม่อ่ามากกว่านั้นนะครับ ก็อยู่ที่ สิบสาม ลิตรนะฮะ
อ๋อ
สิบสาม ลิตรเนี่ยก็ขับขี่อยู่ประมาณกี่กิโลนะครับก็ตีไป หนึ่ง ลิตรเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลแล้วกันนะครับ ก็ตีเป็น สิบสาม ลิตรก็ตกประมาณเกือบ สามร้อย โลนะครับ ก็ในหนึ่งถังเนี่ยก็วิ่งได้เกือบ สามร้อย โลก็พูดง่ายคือสามารถขี่จากกรุงเทพเนี่ยไปในส่วนของอ่าไปกลับนะครับ ในส่วนของระยองได้นะครับ ไปกลับระยองกับกรุงเทพได้ก็
อืม
เติมอาจจะเติมเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ก็พูดง่ายคืออาจจะหนึ่งถังเนี่ยก็ขับขี่ท่องเที่ยวได้แน่นอนนะครับเนาะโอเค ทีนี้ครับมาดูในเรื่องของตัว speed ตัวเกียร์บ้างครับ ตัวเกียร์เป็นแบบไหนครับเป็นหก speed ธรรมดานะครับ แต่ก็มันพอใช้งานแหละเนาะนะครับ พอใช้งานแหละนะครับ และทีนี้จะมาในเรื่องของตัวเครื่องยนต์บ้างนะครับ ตัวเครื่องยนต์อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับ ก็คือตัวเครื่องยนต์เดียวกับตัว แซด สี่ร้อย Ninja สี่ร้อย นั่นแหละนะครับ
อืม
ทีเนี้ยแต่ด้วยความเอกลักษณ์ต่างๆไม่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจาะลึกมันขนาดนั้นเนาะก็เลยยังบอกไม่ได้ว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรข้างในบ้างนะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ขับขี่ดีไหมเบื้องต้นบอกได้เลยว่า หลังจากที่ลองขับขี่เนาะได้ลองคล่อมดูนะครับ มันเป็นรถที่รู้สึกว่าต้นมันดีนะ
อืม
ต้นมันมาไวพอสมควรเลยนะครับ ต้นกับกลางเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ปลายเนี่ยอาจจะนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตัวรถเอกลักษณ์คือสองสูบนะครับ มันก็สไตล์เดียวคล้ายๆกับตัว แซด สี่ร้อย นั่นแหละ
อืม
นะครับเนาะเอาเป็นว่าใครอยากลองมันต้องมาลองจริงๆอ่ะถึงจะบอกได้นะครับ แต่ขี่หล่อๆเนี่ยหล่อแน่นอน
ครับ
นะครับอ่ะมาต่อครับ ทีนี้เรามาดูเราดูช่วงหน้าไปแล้วดูตรงกลางไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ทีนี้เรามาดูช่วงหลังบ้างเราดูช่วงล่างนะฮะ
อ่า
ช่วงล่างทีเนี้ยจะเป็นโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า twin shock นะครับ เป็นโช้คหลังแบบ twin shock ซึ่งโช้คหลังที่เป็นแบบ twin shock เนี่ยมันดียังไงนะครับ นะครับนี่เนี่ยเนาะมีสองข้างเนาะปกติแล้วนะครับ ในส่วนของ รถต่างๆของคาวาจะเป็นโช้คเดี่ยวเนาะโช้คหลังจะเป็นแบบโช้คเดี่ยว
อืม
แต่เนี้ยให้มาแบบ twin shock นะครับ ถามว่ามันปรับค่าได้ไหมเบื้องต้นนะครับ ที่ผมดูนะนะครับ น่าจะปรับไม่ได้อ๋อปรับได้ดีนี่มันจะปรับได้อยู่นะ แต่ปรับได้กี่ระดับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวผมดูหาข้อมูลให้นะครับ
อันนี้มันคือปรับแค่สปริงใช่ไหม
อ่า เออ น่าจะปรับแค่ค่าสปริงอย่างเดียว
โอเคปรับแค่สปริง
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวน้องต้องถ่ายข้างหลังไว้นะครับ เดี๋ยวเวลานั่งจะให้ดูว่าช่วงระยะยุบสปริงเป็นยังไงบ้างนะครับ อยาก
ได้เลย
ปึ๊บอ่านี่ นี่คือ ระยะยุบนะครับ ช่วงสปริง
อืม
เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่ายุบไม่เยอะนะสำหรับคนตัวหนักนะเนี่ย
อืม โอ้ แต่แต่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเกิดว่า มีคนซ้อนด้วยอ่ะเราอาจอาจจะต้องปรับให้มันแข็งขึ้นเพราะว่าตัวเนี้ย
อ่า อาจจะปรับให้แข็งขึ้นนิดนึง
เพราะว่าข้างในอ่ะมันมันมันใกล้ละ
มันบุ๊บเลยใช่ไหมโอเค
ใช่
แสดงว่าอาจจะต้องปรับแข็งนิดนึงถ้าหากมีคนซ้อนนะครับโอเค
อืม
อ่ะขออนุญาตนิดนึงฮะ โอเค ทีนี้ หลังจากได้ลองขับขี่คนเดียวนะครับ อ่ะลืมบอกไปว่าคนขับขี่หนักเท่าไหร่นะฮะคนขับขี่หนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับ
อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าโช้คเดิมเนี่ย ถ้าผมขี่คนเดียว ไปได้นะครับ
อ่า
แต่ถ้าซ้อนสองอย่างที่น้องต้องบอกครับว่าอาจจะต้องปรับค่าความแข็งโช้คขึ้นมานะครับเอา
อืม
เอาว่ารู้รู้เบื้องต้นเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งครับที่ผมอยากจะรีวิวให้ฟังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวดิสเบรกหลังนะครับ ให้มาอยู่ที่น่าจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ
อืม
กับตัวของปั๊มคาลิเปอร์นะครับ ก็บอกได้เลยว่าให้ Nissin มานะครับใช่ไหม Nissin ใช่ไหม
ใช่
ให้ Nissin มาบอกเลยว่า Nissin เนี่ยเชื่อถือได้อยู่แล้วครับว่าตัวเบรกเขาเนี่ยดี ได้มาตรฐาน ซึ่งคาวาเราเองก็จะใช้ตัว Nissin มา เกือบตลอดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่
อืม
มันเหมาะแล้วก็ใช้งานเข้ากับตัวรถของคาวาซากินั่นเองนะครับเนาะอ่ะในจุดอื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ในตัวเอกลักษณ์นะครับ ทรงมันหล่อครับ
อืม
มันคล้ายๆใช้คำว่าอารมณ์คล้ายๆเหมือน Vulcan ที่ ปรับรูป
ปรับรูป
รูปรูปแบบใหม่
อ่า
นะครับ แต่ทีเนี้ยมันด้วยความที่มันเป็นตัว Eliminator ซึ่งมันเป็นมันมีตัว Eliminator เมื่อก่อนมา มันมีตัวเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยใครชอบเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย
อืม
ก็จะ อาจจะดู ดูใหม่หน่อย เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้คำว่ามันเป็นตัว อัปเกรดขึ้นมาจากตัวเก่าเลยนะครับ เรื่องของรูปทรงรูปทรงอาจจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรกับตัวเก่านะครับ ก็ถ้าใครเคยใครสาย ขี่รถหล่อๆเนี่ยคลาสสิกเนี่ยก็น่าจะรู้จัก
คลาสสิก
Eliminator ตัวปีเก่าๆอยู่นะครับ
น่าจะเป็นตัว SL เก้าร้อย
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
ใช่ไหม
ก็เป็นว่า ใครที่อยากจะมีรถหล่อๆขี่ ในพิกัดที่อยู่กลางๆ
อืม
ตัว สี่ร้อยซีซี ผมบอกเลยว่า สี่ร้อยซีซี ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่มันตอบโจทย์กับคุณแน่นอน ใครอยากรอซื้อขี่ซะ
อ่า จ้าจัดไป
นะครับเนาะ แล้วก็ อ่าไปแต่งอื่นต่อได้ไหมผมบอกได้เลยว่ามันสามารถเอาไปตับปรับแต่งต่อจุดอื่นได้อีกนะครับอีกเยอะนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวผมจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะ
อ่ะ
อ่าขี่ให้ทุกคนดูนะครับ
ครับ
สำหรับรีวิวจบเพียงเท่านี้ครับ หลังจากเมื่อกี้ครับเราได้รีวิวดูส่วนอื่นกันไปหมดแล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราคาดขาดไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของอะไรครับเราต้องมาฟังเสียงกันนะครับทุกคนอยากฟังเสียงอยู่แล้วนะครับในเมื่อทุกคนไม่สามารถสัมผัสได้นะตอนนี้ครับก็ฟังเสียงกันก่อนนะครับไปเราไปดูกัน อ่า นี่คือหน้าจอของเรานะฮะโอเคมาฟังเสียงกันน้องต้องไปอยู่นู้นเลย
ท่านไหนที่จะนำรถไปรีวิวนะคะ ก็สามารถนำไปรีวิวได้นะคะ
พร้อมยัง
ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่เราจะเก็บรถขึ้นรถบรรทุกนะคะ
ขออนุญาตสตาร์ทนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองเบิ้ลรอบสักนิดนึงนะฮะ อ่าอันนี้รอบอยู่ที่ประมาณ หกพัน รอบนะฮะ หกพัน รอบนะทีนี้ครับผมจะลองรอบสูงสุดให้ทุกคนดูนะครับมา
ญาตขออนุญาตปิดไมค์เลยนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณ dealer ตัวแทนจำหน่ายทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
พร้อมกันมา
ขอบคุณทุกท่านค่ะ เจอกันครั้งหน้านะคะของคาวาซากิค่ะ
โอเค มันคืออะไรครับ
อย่าลืมนะคะหา
แซด สี่ร้อย นั่นเองนะครับมันเหมือนกันเลยเพราะอะไรครับด้วยตัวเครื่องยนต์นะครับมันใช้ตัวเครื่องยนต์เดียวกันนะครับแล้วก็
คาวาซากิโมเดลสองพันยี่สิบสาม นะคะเพื่อ ของรางวัล
เอกลักษณ์ต่างๆนะครับยังคงเอกลักษณ์ในตัวเครื่องยนต์ของสี่ร้อยอยู่นะครับก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแต่
บลูทูธคาวาซากินะคะหูฟังบลูทูธนะคะ โพสต์รูปใครได้ยอดไลค์มากที่สุดสามอันดับแรกนะคะรับไปเลยเดี๋ยวเราจะมีตรวจเช็คยอดไลค์นะคะ
ความสนุกของสี่ร้อย คืออะไรครับ มันยังสนุกอยู่นั่นเองนะครับขี่แล้วสนุกแน่นอนนะครับ ก็ผมได้ลองขับขี่ทดลองวันนี้อีกสัก
แล้วก็ ส่งของรางวัลให้ถึงบ้านเลยค่ะ
รอบสองรอบมาแล้วนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะลอง
ขอบคุณนะคะ
นะฮะเก็บภาพบรรยากาศในการขับขี่มาให้ดูสักเล็กน้อยนะครับว่าตัวรถของ Eliminator เป็นอย่างไรบ้างนะครับเนาะ สำหรับสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยว ฝากไว้นิดนึงฮะตัว Eliminator นะครับเป็นตัวรถ New Model นะครับถ้าใครสนใจอยู่นะครับเข้ามาจองกับเราได้เลยนะครับ ที่ Real MotoSports นะครับหรือ Real MotoSports สาขาเรามีกี่สาขาครับ
สอง
เรามีอยู่ทั้งหมดสองสาขาครับก็คือมีที่รามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วก็ในส่วนของสาขาแจ้งวัฒนะ เลี่ยงเมืองสามัคคีนะครับก็ใครสนใจในส่วนของตัว Kawasaki เข้าไปหาได้เลยครับแล้วก็เข้าไปจองนะครับไปทำจองได้เลยครับในส่วนของตัว Eliminator บอกได้เลยว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจแน่นอนใครอยากรอสไตล์อเมริกันเข้ามาเลยครับเข้ามาจองนะครับรถมันดีแน่นอนครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ